สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราจะพาทุกคนไปทำขนมดังโงะเชื่อว่าหลายๆคนนะคะ ก็อาจจะเคยเห็นหรือไม่เคยเห็นนะแต่เราก็จะพาทุกคนไปทำกันเลยดีกว่า ตอนแรกนะคะ เราก็จะนำแป้งนะคะ ที่เราได้ตากไว้เนี่ยคือเราไว้เนี่ยคือมันจะเป็นแป้งที่เหลือจากการทำขนมแบบเหมือนเมนูไหนที่เราทำแป้งเหลือใช่ไหมเราก็เลยเอาแป้งนั้นนะมาทำเป็นแบบ เออตากแห้งไว้แล้วก็เวลาหน้าฝนอะไรแบบนี้เราจะได้เอาแป้งที่เราตากไว้อะมาตำนะคะ เพราะว่ามันจะได้แห้งๆนะ เราจะหาดินแห้งได้ยากมากในหน้าฝน พอเราตำละเอียดแบบนี้นะคะ เออเราต้องตำให้ละเอียดเลยแหละอ่ะเดี๋ยวเราจะมาบอกวิธีการทำไอ้แป้งตัวนี้กัน คือแป้งไอ้ที่เราใส่กล่องมันเป็นทรงสี่เหลี่ยมเนี่ย อยากจะบอกว่าทำยากมากแต่เราก็ต้องเสียสละเอามาให้ทุกคนได้ดูกันในการทำดังโงะนะคะ เพราะว่าคลิปเรามัน ไม่มีอะไรอะถ้าเราไม่ได้เอาดินอะมามาปั้นแล้วก็มา ตำให้ดูใช่ไหมแล้วเราก็เลยเอา เสียสละเอาเป็นมันฝรั่งในการทำเมนูชนิดอื่นนะคะ มาตำให้ทุกคนดูแทน เพราะว่าที่บ้านเราฝนตกด้วยแหละ เราก็เลยแบบไม่มีดินที่แห้งๆ เราก็เลยต้องเสียสละเอาอันนั้นมา โอเคค่ะ พอปั้นนะคะ เออพอตำ <laughs> ตำให้แหลกนะคะ มันก็จะได้แบบเนื้อละเอียดนะคะ นี่อันนี้คือเราได้ทำไว้แล้วนะ ทำไว้เยอะแล้วแหละ เดี๋ยวเราอันนี้คือขั้นตอนที่เราจะแบบทำให้เนื้อดินเนี่ยมันละเอียดขึ้น อยากจะบอกว่าขั้นตอนเนี้ยที่บ้านใครแบบมีดินละเอียดแล้วอะทุกคนก็สามารถเอา มาทำได้เลย ไม่ต้องมาร่อนอะไรแบบนี้นะคะ แต่ในที่เราอะมัน มันมันละเอียดอยู่แล้วเหมือนกัน แต่เราแค่แบบเอออยากให้มันดูแบบมีอะไรนิดนึง เราก็เลยเอามาร่อนนะคะ
โอเคค่ะ พอเวลามันเหลือแบบเป็นลูกกรวดอะไรแบบนี้เสร็จแล้ว แต่เราเห็นว่ามันยังเป็นแบบมีก้อนดินนะคะ ที่มันแบบ จับตัวกันเป็นก้อน เราก็เลยเอานิ้วนะคะ กดบี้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 จนได้เป็นผง ยังยังเห็นไหมนี่มันยังมีอีกยังหลงเหลืออยู่อีก ถ้าเราไม่กดนี่คือเสียดายมาก เพราะว่าเนื้อแป้งที่ละเอียดเรามันอยู่ตรงนั้นหมดเลย โอเคค่ะ พอเวลาเราทำแป้งอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราก็เคลียร์แป๊บนึงนะคะ โอเค พอเคลียร์อะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาผสมแป้งของดังโงะกัน อันนี้นะเราก็ใส่ไปเลย แล้วแต่เลยนะคะ ว่าใครจะใส่ในปริมาณที่เท่าไหร่ ใครจะทำเยอะหรือน้อยก็แล้วแต่ทุกคนเลย ส่วนเรานะคะก็จะทำแบบ เออประมาณสามไม้ตอนแรกอะเราจะทำแบบสี่ไม้ไง เราก็เลยกะแป้งไว้ถูกแล้ว แต่พอเวลาเรานำไปตากเนี่ยทุกคน มันอะแตกใช่ไหมพอเราเอามาเสียบไม้คือเราแบบ เออ แนะนำว่าทุกคนจะต้องผสมให้เยอะเข้าไว้ก่อนนะคะ โอเค พอเราเทแป้งตวงแป้งอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็นำน้ำเนี่ยมาผสมให้มันเป็นเนื้อเดียวกัน แต่เราผสม เออ แต่เรารินน้ำไม่ต้องเยอะนะคะ ทุกคน เราเอาแบบนิดหน่อย พอให้มันแบบเนื้อแป้งของเราจับตัวเป็นก้อนนะคะ แล้วก็ทำการคนเข้าไปเรื่อยๆเลยนะ บี้บี้อะไรก็แล้วแต่ทุกคนเลยว่าจะคนท่าไหนก็แล้วแต่ไปเลย จะนอนหรือนั่งจะทำอะไรก็แล้วแต่เลยนะ โอเค พอเราคนไปได้สักพักมันเราเราเห็นว่ามันแบบ เออ มันยังแบบเป็นผุยผงเกินไปเราก็เลยนำน้ำนะคะ อะไรอะโชว์อะไร โชว์อะไรไปเมื่อกี้เราโชว์อะไรไป คือเรางงมากว่าเราโชว์อะไรไป โอเค พอเราใส่น้ำอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ เราก็จะทำการคน แต่ไม่รู้ว่าเนี้ยเราจะใส่น้ำเพิ่มไปอีกไหม แต่เราว่าประมาณนี้ทุกคนเนื้อประมาณนี้นะ น่าจะต้องใส่น้ำเพิ่มไปอีกนิดแหละ เออ เห็นไหม เราใส่น้ำเพิ่มไปอีกนิด โอเคนะ เดี๋ยวเราจะได้ดูกันว่าเนื้อแป้งปริมาณไหนที่เราจะต้องให้ เป็นนะ สำหรับในการทำดังโงะในครั้งนี้ เราก็ทำการคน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  ถ้าจะสังเกตให้ให้ให้เห็นนะคะว่าเออแป้งประมาณไหนถึงจะได้นะ ก็แบบว่าเราคนคนจนกว่าแบบ ดินเนี่ยมันจะไม่ติดภาชนะที่เราคนนะคะ มันจะทำให้เราปั้นได้แล้ว แต่ระวังนะคะทุกคน เราเห็นแบบนี้ว่าเออมันมันไม่ค่อยแฉะสักเท่าไหร่ แต่พอเราไปปั้นเนี่ยมันจะแบบมันมันจะอิ่มน้ำนะคะ ทุกคน มันทำให้มัน มันเละอ่ะทุกคน โอเค อันนี้จะเห็นได้ว่าเราเพิ่มไอเนื้อแป้งเพิ่มไปอีกนิดนึงนะคะ เพราะว่าเมื่อกี้มันเหลวเกินไป โอเค เดี๋ยวเราจะมาปั้นให้ดูนะคะ เราจะปั้นให้เป็นกลมๆแบบนี้ แล้วก็มาวัดกับขนาดของอ่าไม้เสียบลูกชิ้นนะคะ แล้วเราก็ทำการโรยแป้งไว้ก่อน พอเราปั้นเป็นวงกลมนะคะ เราก็จะทำการที่จะ มาวางบนแป้งนะคะ เพื่อไม่ให้แบบมันติดนะคะ แต่ถ้าใครแบบไม่ทาแป้งก็ได้นะ แต่ไอใบตองเนี่ยมันจะทำการแบบ ลอกง่ายที่เรารองใบตอง เพราะมันแบบสามารถหยิบง่าย มันดินมันจะไม่ติดอะไรเลยนะ แต่ถ้าทุกคนแบบรองกับจานอะไรนั้นก็ น่าจะได้แหละ แต่เราไม่เคยลองทีนะคะ เราใช้ใบตองมาตลอดเลย อยากจะบอกว่าเราทำขนมไม่มีครั้งไหนเลยที่แบบมดไม่บุกร้านนะทุกคน คือมดเยอะมาก ส่วนวันนี้ก็คือไม้เสียบลูกชิ้นของเราเดี๋ยวมันอาจจะแบบว่ามีคราบอะไรหลงเหลือนิดหน่อยนะคะ มันก็แบบมีแมลงวันมาตอมเยอะมาก คือเราเบื่อสุดๆเลยค่ะทุกคน โอเค เราก็จะปั้นให้มันแบบ เท่าๆกันเกือบทุกลูก ทุกๆลูกเลยแหละ ไม่ใช่เกือบทุกลูก แต่ของเราเห็นไหม จะเห็นได้ว่ามันแบบเล็กใหญ่บ้างอะไรบ้างอะไรเงี้ย คือมันไม่สวยเลย แนะนำว่าทุกคนจะต้องทำให้เท่ากันเลยนะคะ อันนี้ก็คือนั่งพากไป ห้า นาทีคือเจ็บคอมากอะทุกคนตอนนี้ โอเค เดี๋ยวเราจะหยุดพากไปสักแป๊บ ขอร้องอย่ากรอนะจ๊ะ ดูไปเรื่อยๆนะทุกคน โอเค ไปกินน้ำมาแล้ว มาพากกันต่อค่ะทุกคน โอเค เราก็จะพากแบบนี้ไปเรื่อยๆ ไม่ว่าจะแบบ เออ เราจะพากเรื่องอะไรทุกคนก็ทนฟังหน่อยนะ เพราะว่าถ้าพากว่า เออเนี่ย เราก็จะทำการ ปั้นแป้งนะคะ แบบนี้แบบนี้แบบนี้มันก็น่าเบื่อเกินไปใช่ไหม เดี๋ยวเราก็จะมาเล่าเรื่องอะไรแบบ เออกรุบกริบกรุบกริบดีกว่า โอเค เราจะมาถามคำถามกับทุกคนนะคะ ทุกคนชอบการเรียนแบบออนไลน์หรือว่า onsite มากกว่า การเรียนอยู่ที่บ้านหรืออยู่ที่โรงเรียนมากกว่านะคะ ออนไลน์หรือ onsite หรือใครจะตอบแบบว่า เออ อยู่ที่บ้านหรือโรงเรียนนะคะ ก็ตอบมาได้เลย เราจะไปกดใจให้ แล้วก็บอกเหตุผลมาด้วยว่าทำไม และเอิมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยจะคิดถึงเพื่อนสุดๆเลย แล้วก็คิดถึงโรงเรียนมากๆใช่ไหม อยากจะไปที่โรงเรียนแต่ส่วนตัวพี่นะคะ ชอบอยู่บ้านมากกว่า เพราะว่าเวลาเรียนเนี่ยจะได้แบบนอนได้ด้วย อะไรนั่งได้ด้วย กินได้ด้วย อะไรทำธุระส่วนตัวได้ด้วย ก็คือแบบ เออ มันดีกว่านะ โอเค มาว่าเรื่องของแป้งดังโงะกันบ้าง เราก็นำไปตากนะคะ อันนี้จะเห็นได้ว่าเราอะตาก อ่า มัน มันอะไรนะ มันแห้งจนเกินไป เราก็เลย อืม ต้องกลับมาขั้นตอนนี้เหมือนเดิม ก็คือปั้นแล้วก็เสียบ แอม สดๆไปเลยนะคะ แล้วเราก็ผสมแป้งนะคะ ก็คือแบบไอ้ ไอ้ที่เราปั้นอันโน้นนะทุกคน มันเปียกจนเกินไป เราจะเอาเนื้อแป้งประมาณนี้นะคะ ที่สามารถแบบปั้นแบบนี้ได้นะ เราก็ทำการแบบหย่อนไปหย่อนมา เออ เห็นไหม <laughs> มีตกบ้างเลย ถึงจะเชี่ยวชาญขนาดไหนก็ตาม โอเคค่ะ พอเวลาเราปั้นคลึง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 อะไรก็ไปนะคะ เราอย่าทำให้มันใหญ่จนเกินไปนะคะ จับแป้งใหญ่ๆเกินไป จะเห็นได้ จะเห็นได้ว่าไม้แรกนะคะ ก็คือสวยมาก สวยได้อะไรอย่างนั้น อันคือไม้ด้านบน เห็นไหมมันจะมีแมลงวันที่มาตอม คือแบบโน่นนี่ปัดทิ้ง ปัดทิ้ง ปัดทิ้งนะคะ เพื่อแบบไม่ให้มันเข้ากล้องของเรา แต่มันก็ยังเข้าเห็นไหม เออ สงสัยมันจะแบบ โอ้อยากกินอะไรดังโงะของเราน่ากินอะไรเงี้ย โอเคค่ะ เราก็มาทำการเสียบไม้ลงไป เราก็จะต้องหาพื้นที่ที่มันแบบว่า เออ เสียบแล้วมันจะสวยนะคะทุกคน อันนี้ก็อยากจะบอกว่าขั้นตอนนี้คือถ้าใครอยากทำตามเนี่ย อะไรดี จะพูดว่าอะไรดี ใครอยากทำตามเนี่ยต้องมีความอดทนนิดนึงนะคะ เพราะว่ามันจะต้อง แก้เยอะมาก เยอะมากจริงๆ เพราะว่ามัน มันแตกแล้วก็มันหลุดจากไม้ แล้วก็อะไรแบบบลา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 ไป มันเอาจริงๆนะคะ ขั้นตอนปั้นแป้งอ่ะคือง่ายแหละ แต่พอเราเสียบไม้นี่คือยากมาก ถ้าใครบ้านใครมีแบบเป็นดินเหนียวอะไรเงี้ย ทุกคนก็สามารถเอาเป็นดินเหนียวนั่นอะมาปั้นดีกว่านะคะ ไม่แนะนำให้ใช้ดินร่วน เพราะว่าดินร่วนเนี่ยทำยากมาก ส่วนใครที่บ้านใครเป็นดินทรายเนี่ยนะ คือจบเลยค่ะทุกคน จบเลย หยุดการคิดจะทำเมนูนี้ด่วนเลยนะคะ เห็นไหมมันไม่สวยมันไม่เนียนแล้วก็เสียบไม้ยากมาก จะเห็นได้ว่าไอ้ไม้ตรงกลางคือสวยมากเพราะว่ามันเป็นไม้แรกของเราเราไม่ได้ถ่ายทุกคนดูแหละตอนที่เราเสียบเนี่ยมันสวยมากทุกคนเห็นไหมมันจะดูว่าเออมันเรียงสวยกันมากแต่ละลูกก็คือเท่ากัน ส่วนใน TikTok เนี่ยจะเห็นได้ว่ามีคนหลายๆคนมาบอกว่าเออพี่ทำไมมันเหมือนลูกชิ้นเสียบไม้เลยอืมเอาจริงๆนะคะ มันก็เหมือนเหมือนกัน อยากจะบอกว่าขั้นตอนนี้ใครแบบไม่มีความอดทนนะคะ ก็ เอ้ยอันนี้เราพูดไปแล้วหรือเปล่าเมื่อกี้เฮ้ยทำไมสมองเราเป็นอะไรเนี่ย คือเราพูดไปแล้วเมื่อกี้ไม่ต้องพูดแล้วแหละ โอเคค่ะ เราก็จะพอลาเรามาเสียบไม้อะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็มาแบบจับจุ๊บจิ๊บจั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 บให้มันแบบเออผิวเนียนขึ้นนะคะ โอเค เห็นไหมไม้นี้ที่เรามาโชว์นี่คือสวยมากสวยมากเวอร์ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราขอเคลียร์พื้นที่อะไรนิดหน่อยนะ เดี๋ยวเราก็จะมาทำการ ผสมน้ำซอส อันนี้ก็คือเราอะสมมติไปว่าเป็นน้ำตาลนะคะ ทุกคน ไอ ไอตัวน้ำตาลเนี่ยเราก็ใช้เป็นแป้งนะคะ คืออันนั้นอะเราใส่ขวดไว้ตอนที่ทำเป็นหมาล่าไงผงหมาล่าแล้วมันเหลือ เราก็เลยเออนำมาทำเป็นน้ำตาลไว้ เพราะมันเหลือไงมันเสียดายมาก อันนี้คือเราผสมน้ำเยอะเกินไปแต่เราคิดว่ามันได้แล้วไงเห็นไหม เราก็เลยทำการใส่เป็น ก้อนน้ำตาลกรวดก็ได้ เออ เพราะว่าเมื่อกี้ใส่เป็นซีอิ๊วลงไปเรียบร้อยกับน้ำนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแบบ น้ำตาลกรวดนะคะ แล้วไอเนี้ยน้ำตาลกรวดเนี่ยอยากจะบอกว่า มันเหลือจากแป้งที่เราทำเมนูแฮมเบอร์เกอร์ไง แล้วเราก็นำมาตากแล้วก็มาสับให้เป็นชิ้นเล็กๆ แล้วก็ไปตากอีกครั้ง จะบอกว่าขั้นตอนนั้นคือยากมากจริงๆ แล้วเราก็ต้องเสียสละที่จะเอาไอตัวนั้นอะมาให้ทุกคนได้ดูกัน ในขณะที่เราอยากเอาไอตัวนั้นอะไปทำขนมชนิดอื่น นั่นก็คือแบบเป็นแบบ corn dog อะไรนะ มันก็คือเป็นแบบมันฝรั่งสำหรับเคลือบนะคะ แต่เราก็ต้องเสียสละมาให้ทุกคนได้ดูในการทำดังโงะนะคะ โอเค พอเราคนคนเข้าไปเรื่อยๆ แต่มันไม่ได้ไงทุกคน เราจะต้องใส่เพิ่มไป อยากจะบอกว่าตอนที่เราใส่เพิ่มเนี่ย ก็จะหมดเลยนะทุกคน <laughs> โอเค พอเราทำการคนอะไรเรียบร้อยแล้วนะคะ มันก็จะได้หน้าตาแบบ เออ ประมาณนี้ เห็นไหม เห็นไหม คนจนกว่ามันจะเข้ากันเลยนะจ๊ะ เห็นไหม มันจะแบบมีการสับซุบสับซุบสับอะไรไปนิดหน่อย เมื่อไหร่มันจะถึงขั้นตอนการราดเนี่ย โอ้ย พูดถึงก็มาเลยอ่ะ จะเห็นได้ว่าเราราดไปแล้วสองไม้นะคะ มันก็ แมวอีแมลงวันเนี่ยมันเข้ามาทำอะไรนักหนาเนี่ย โอเค พอเราราดอะไรก็เสร็จเรียบร้อย อุ้ยเวลวับน่ากินมาก โอเค สำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะ บ๊ายบาย